พี่น้องครับ วันนี้บ้านเมืองไทยเปลี่ยนหน้าใหม่อีกครั้ง เพราะอนุทิน ชาญวีรกูล ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของเรา คำถามคือ เขาจะรับมือปัญหาชายแดนไทยกัมพูชายังไง ตอนแรกพูดเพราะๆ ว่า เราต้องการสันติภาพ ฟังดูเหมือนหนังรักโรแมนติก แต่พอหันหลังกลับมา เขาประกาศชัดเจน เราจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว นี่แหละครับ หัวข้อแรกที่คนทั้งประเทศต้องจับตา อนุทินขึ้นนายกประกาศชัด ไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่นิ้วเดียว ภาพลักษณ์ที่ดูใจดีอ่อนโยน แท้จริงแล้วซ่อนความดื้อที่โคตรแข็ง ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ เหมือนที่เราเคยเห็นตอนเขายืนกรานเรื่องกระทรวงมหาดไทย ไม่ยอมปล่อยให้ใครหน้าไหนมาแย่ง เพราะฉะนั้นการเป็นนายกครั้งนี้ไม่ได้มาในมาดนักการเมืองทั่วไป แต่มาในมาดนักสู้ที่พร้อมเผชิญหน้าทุกการท้าทายของกัมพูชา ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึง MOU 43 44 กันแบบเดือดๆ ทีนี้พี่น้องครับ มาถึงจุดร้อนจริงๆ ของเกมการเมืองชายแดน เพราะไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ ไม่ยอมเสียดินแดน แต่มันคือสนามรบของเอกสารที่ชื่อว่า MOU 43 และ MOU 44 เรามาดู MOU 43 ภาคพื้นดิน MOU ฉบับนี้เซ็นกันตั้งแต่ปี 2543 เกือบ 25 ปีมาแล้วครับ มันคือข้อตกลงระหว่างไทยกัมพูชา ในการจัดทำแผนที่ร่วมบริเวณพรมแดนทางบก โดยเฉพาะเขตเขาพระวิหาร ที่เคยเป็นข่าวใหญ่โต หลายฝ่ายบอกว่า MOU 43 คือคลายปมความตึงเครียด แต่ก็มีเสียงดังลั่นมานานแล้วครับว่า ความจริงแล้วมันคือเอกสารที่อาจทำให้ไทยได้เปรียบ เพราะเส้นเขตแดนบางเส้น มันดันอิงจากแผนที่ที่กัมพูชามี ไม่ใช่แผนที่ไทยทำเอง นายกอนุทินก็เลยประกาศชัดว่า ถ้า MOU 43 ดีก็เก็บไว้ แต่ถ้าไม่แฟร์เราก็แก้ ถ้าแก้แล้วอีกฝ่ายไม่ยอมรับ เราก็ยกเลิก พูดง่ายๆ คือ ไม่เกรงใจใครทั้งนั้น ยิ่งกว่าการเมืองในสภา เพราะนี่คือการเมืองที่เส้นคั่นด้วยดินแดนจริงๆ ทางทะเล แต่เรื่องมันไม่หยุดแค่นั้นครับ เพราะ MOU 44 นี่สิ มันคือระเบิดเวลาทางทะเลที่จ่อจะปะทุทุกเมื่อ MOU ฉบับนี้ว่าด้วยการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชา ตรงอ่าวไทยนะครับ พื้นที่กว่า 26,000 ตารางกิโลเมตร ใต้ทะเลตรงนั้นเต็มไปด้วยแก๊สน้ำมันมหาศาลที่ใครได้คนนั้นรวยเป็นประเทศ ไทยกับกัมพูชาเซ็นข้อตกลงไว้เมื่อปี 2544 ว่าจะมานั่งเจรจาแบ่งเขตกัน แต่ 20 กว่าปีผ่านไป มันยังไม่คืบ เพราะฝ่ายหนึ่งอยากได้มากกว่า อีกฝ่ายอยากได้เร็วกว่า กลายเป็นความตึงเครียดเรื้อรัง อนุทินบอกชัดว่า ถ้า MOU 44 ไม่แฟร์ ไม่สอดคล้องกับกฎหมายสากล ไทยพร้อมพิจารณายกเลิก ท่านผู้ชมครับ นี่คือการเดิมพันในเวทีโลก แล้วถ้ายกเลิกจริงจะเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือ ไทยกับกัมพูชาต้องโยกไปคุยกันในกรอบ UNCLOS หรืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเล ประเทศไทยเราเซ็น UNCLOS มานานแล้ว แต่กัมพูชายังไม่เซ็น งานนี้ถ้าอนุทินเดินหมากนี้จริง ก็เท่ากับโยนหินก้อนใหญ่ไปกลางวงการทูตโลก บังคับให้กัมพูชาต้องก้าวเข้ามาเล่นในสนามกฎหมายสากล คำถามคือ แล้วกัมพูชาจะยอมไหม หรือจะเลือกใช้วิธี ยืด ดึง ยื้อ แบบที่เคยทำมาตลอด งานนี้ไม่เล่นนะครับ พี่น้องครับ เรื่อง MOU 43 44 มันไม่ใช่แค่เอกสารไม่กี่แผ่นกระดาษ แต่มันคืออนาคตของทรัพยากรทั้งประเทศ แผ่นดิน ใครเป็นเจ้าของ ทะเล ใครครอบครองพลังงาน และนี่คือเวทีที่อนุทินต้องก้าวไปเจรจา ไม่ใช่แค่กับกัมพูชา แต่ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันจากบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานที่จ้องผลประโยชน์ตรงนี้ด้วย เส้นตายทางการเมือง ยิ่งไปกว่านั้น อย่าลืมว่าอนุทินไม่ได้มีเวลาเป็น 4 ปีเต็มๆ อย่างที่หลายคนคิด แต่เขามีเส้นตายทางการเมืองแค่ไม่กี่เดือน เพราะฝ่ายตรงข้ามในประเทศนี่แหละที่จับตารอซ้ำ ถ้าเขาแก้ปัญหาชายแดน MOU 43 44 ไม่ได้ ความกดดันจะพุ่งตรงเข้าใส่เก้าอี้นายกอย่างจัง พูดง่ายๆ MOU 43 44 ไม่ใช่เรื่องชาติ แต่คือเกมเดิมพันอำนาจ ดังนั้นหัวข้อที่ 2 นี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วครับ เพราะ MOU 43 44 ไม่ได้เป็นแค่เอกสาร แต่คือชนวนระเบิดที่จะตัดสินว่า อนุทินจะกลายเป็นนายกที่ปกป้องชาติ หรือนักการเมืองที่พลาดท่า แล้วหายไปจากเวทีประวัติศาสตร์ ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงฮุนมาเนตโยนหินถามทาง พี่น้องครับ หลังจากอนุทินขึ้นเป็นนายกแค่ไม่กี่วัน ใครกันที่ขยับตัวก่อน ไม่ใช่คนไทย ไม่ใช่สื่อโลก แต่คือฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ทันทีที่ได้ยินว่าไทยได้ผู้นำใหม่ เขารีบส่งจดหมายแสดงความยินดีทันที บางคนมองว่านี่คือมารยาทการทูตปกติ แต่ถามจริงเถอะครับ มันแค่ยินดีจริง ๆ หรือมันคือการส่งสัญญาณ ทำไมต้องรีบแสดงความยินดี ถ้าเป็นประเทศอื่น การส่งจดหมายแสดงความยินดีอาจใช้เวลาหลายวัน หลายสัปดาห์ แต่ฮุนมาเนตไม่รอ รีบส่งทันที เหมือนกับว่าอยากบอกไทยว่า เราเห็นคุณแล้วนะ และเรากำลังรอดูว่าคุณจะเดินเกมยังไง นี่คือสิ่งที่คนการเมืองเรียกกันว่า โยนหินถามทาง คือการส่งสัญญาณเบาๆ เพื่อดูว่าอีกฝ่ายจะตอบกลับแบบไหน น้ำหนักของเกมนี้ อย่าลืมนะครับ กัมพูชากับไทยไม่ได้มีแค่ปัญหาชายแดน แต่ยังมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เต็มไปด้วยรอยร้าวและการเผชิญหน้า พระวิหาร เรื่องยังไม่เคยจบจริง ๆ พื้นที่ทับซ้อนทะเล เงินมหาศาลรออยู่ใต้คลื่น การค้าแรงงานข้ามแดน เป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจทั้งสองประเทศ เพราะงั้นจดหมายยินดีไม่ได้เป็นแค่คำหวาน แต่มันคือการวัดใจกันว่า อนุทินจะเดินหมากท่าไหน เกมจิตวิทยา ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณเป็นฮุนมาเนตคุณรู้ว่าอนุทินกำลังจะขึ้นเวทีใหญ่สุดในชีวิตการเมือง คุณก็ส่งจดหมายไปก่อนเลย เหมือนกับการยื่นหมากเปิดเกม ถ้าอนุทินตอบกลับด้วยคำพูดนิ่มๆ กัมพูชาจะมองว่า อ๋อ ไทยก็ยังอ่อน แต่ถ้าอนุทินตอบกลับด้วยท่าทีแข็งกร้าว กัมพูชาก็จะรู้ว่า งานนี้ไม่ง่ายแล้ว นี่คือสงครามประสาทที่เกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีแรก โดยไม่ต้องยิงปืนสักนัด จดหมายฉบับนี้ยังทำให้คนกัมพูชามองว่ารัฐบาลของเขาเป็นฝ่ายขยับก่อน และทำให้คนไทยมองว่านายกคนใหม่ของเราถูกท้าทายตั้งแต่วันแรก มันเหมือนเวทีมวยที่ยังไม่ทันชก ก็มีการเดินบนกดดัน ปะทะสายตากันแล้ว เดิมพันชิมมากกว่าการทูต จริง ๆ แล้วฮุนมาเนตไม่ใช่แค่นายกมือใหม่ เขาคือทายาทโดยตรงของฮุนเซน ที่ปกครองกัมพูชามายาวนานกว่า 30 ปี ดังนั้นทุกก้าวของเขามีน้ำหนัก มีการวางแผนและเต็มไปด้วยประสบการณ์จากพ่อ การส่งจดหมายครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือหมากการเมืองที่คำนวณมาแล้ว อนาคตจะไปทางไหน คำถามคือ อนุทินจะรับลูกนี้ยังไง จะตอบกลับแบบมิตรภาพ เพื่อให้ความสัมพันธ์ดูดี หรือจะตอบกลับแบบแข็งกร้าวเพื่อบอกโลกว่าไทยไม่ใช่ประเทศที่จะถูกใครมาลูบหัวได้ ไม่ว่าจะเลือกทางไหน มันจะถูกจับตามองโดยทั้งโลก และจะเป็นสัญญาณแรกของนโยบายต่างประเทศรัฐบาลอนุทินเลยทีเดียว ดังนั้นฮุนมาเนตโยนหินถามทาง มันไม่ใช่การยิ้มส่งการ์ดธรรมดา แต่คือการเปิดเกมเชิงจิตวิทยา ที่จะบอกอนาคตว่าไทยกัมพูชาจะเดินไปในเส้นทางสันติ หรือเส้นทางขัดแย้ง ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงเกมเดิมพัน MOU 44 ถ้ายกเลิกจริง โลกจะสั่นสะเทือนจริงไหม พี่น้องครับ ถ้าเราพูดถึง MOU 44 อย่าคิดว่ามันเป็นเอกสารธรรมดาธรรมดา เพราะนี่มันคือระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจและการเมืองที่จมอยู่ใต้ทะเลไทยกัมพูชา พื้นที่ที่ใหญ่กว่าที่คิด MOU 44 พูดถึงพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกว่า 26,000 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ทะเลโล่งๆ มีปลาแหวกว่าย แต่คือขุมทรัพย์ก๊าซธรรมชาติและน้ำมันมหาศาล มีการประเมินกันว่า พลังงานใต้ทะเลตรงนี้อาจเลี้ยงระบบไฟฟ้าประเทศไทยไปได้อีกหลายสิบปี ดังนั้นใครได้ ใครถือสิทธิ์ คนนั้นไม่ใช่แค่รวย แต่คือการควบคุมอนาคตพลังงานของภูมิภาคนี้เลยทีเดียว เดิมพันสูงสุดของสองประเทศ ลองมาให้ลึก ถ้าไทยถือสิทธิ์มากกว่า เรามีไฟฟ้าราคาถูก มีพลังงานพอเลี้ยงเศรษฐกิจ แต่ถ้ากัมพูชาได้มากกว่า เขาจะเป็นผู้เล่นพลังงานใหม่ในภูมิภาค และอาจจะขายไฟกลับมาให้ไทยใช้อีกด้วย เพราะงั้น MOU 44 มันไม่ใช่ข้อตกลงธรรมดา แต่มันคือเกมชี้เป็นชี้ตายของทั้งสองประเทศ ถ้าอนุทินยกเลิกจริง นี่คือประโยคที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามอง ถ้า MOU 44 ไม่แฟร์ ไทยพร้อมยกเลิก ถามว่าถ้าเกิดขึ้นจริงจะเป็นยังไง ไทยกัมพูชาต้องไปเจรจาในกรอบ UNCLOS ใช้กฎหมายสากลมาตัดสิน กัมพูชายังไม่เซ็น UNCLOS เท่ากับโดนกดดันให้เข้ามาในสนามกติกาโลก บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ที่จ้องผลประโยชน์ตรงนี้อยู่ จะต้องรีบล็อบบี้ กดดัน เล่นใต้โต๊ะเพื่อให้ฝ่ายตัวเองชนะ พูดง่ายๆ คือไม่ใช่แค่ไทยกัมพูชาแล้ว แต่คือการเปิดศึกผลประโยชน์ระดับโลก แรงสะเทือนต่อเวทีโลก ถ้า MOU 44 ถูกยกเลิกจริง ประเทศอาเซียนจะจับตาทันที เพราะมันอาจจะกลายเป็นต้นแบบว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถท้าทายกติกาเก่าๆ ได้ จีนกับสหรัฐอาจจะเข้ามาเล่น เพราะทั้งคู่มีบริษัทพลังงานที่เล็งตรงนี้มานาน เวทีโลกจะตีความว่าไทยภายใต้การนำของอนุทิน พร้อมเสี่ยงเพื่อผลประโยชน์ชาติ นี่ไม่ใช่การยกเลิกเอกสาร แต่คือการเขย่ากติกาเดิมๆ ของภูมิภาค ผลสะเทือนในประเทศ พี่น้องครับ อย่าลืมว่าถ้าไทยประเทศได้จากการยกเลิก MOU 44 สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ค่าไฟอาจจะถูกลง เศรษฐกิจอาจจะดีขึ้น คนจะเชียร์อนุทินสุดแรง แต่ถ้าไทยทำพลาดหรือเสียล่ะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร มาดูกันให้ชัดๆ ค่าไฟแพงขึ้น คนหันไปด่า เก้าอี้นายกจะร้อนกว่ากองไฟ เพราะฉะนั้นนี่คือเกมที่เดิมพันทั้งอนาคตประเทศ และอนาคตการเมืองของอนุทินเอง ดังนั้น MOU 44 ไม่ใช่แค่ตัวหนังสือบนกระดาษ แต่มันคือดินแดน พลังงาน และอำนาจ ถ้าอนุทินเดินเกมพลาดแม้แต่นิดเดียว ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่เดือด แต่ทั้งโลกจะหันมามองประเทศไทยว่า พร้อมชนหรือพร้อมพัง ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึง นายกไม่ใช่เก้าอี้ทอง แต่คือเก้าอี้ไฟ พี่น้องครับ หลายคนอาจจะคิดว่า การได้เป็นนายกรัฐมนตรี คือการได้ขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ทอง เก้าอี้ที่มีเกียรติ มีอำนาจ มีบารมี มีคนมายืนรอปรบมือให้ แต่สำหรับอนุทินวันนี้ เก้าอี้ที่เขานั่งอยู่ ไม่ใช่เก้าอี้ทอง แต่มันคือเก้าอี้ไฟ ไฟที่มาจากนอกประเทศ อย่าลืมว่าชายแดนไทยกัมพูชามันไม่เคยเงียบจริง ๆ ฝั่งกัมพูชายังมีทหารประจำการใกล้ๆแนวเขตแดน ประชาชนตามแนวชายแดนทั้งสองประเทศยังเคลื่อนไหว มีการลักลอบค้าของ มีแรงงานผิดกฎหมาย ข้างหลังยังมีผลประโยชน์จากทรัพยากรทั้งบนดิน ใต้ดิน ใต้ทะเล ทุกอย่างพร้อมจะลุกเป็นไฟได้ทุกเมื่อ ถ้าการเจรจาเดินผิดทางแม้แต่นิดเดียว ไฟที่มาจากในประเทศ แต่ไม่ใช่แค่กัมพูชาที่ทำให้เก้าอี้ร้อน การเมืองไทยเองก็พร้อมจะสุมไฟใส่อนุทินทุกวินาที ฝ่ายตรงข้ามในสภารอซ้ำ กลุ่มมวลชนรอออกมาเคลื่อนไหว สื่อและโลกโซเชียลรอขุดรอวิจารณ์ เรียกได้ว่าทุกก้าวของอนุทิน ไม่ใช่แค่ถูกจับตา แต่ถูกเฝ้ารอให้พลาด ไฟจากเวลาที่กำลังนับถอยหลัง อย่าลืมว่าอนุทินไม่ได้มีเวลามากนัก เขาไม่ได้มี 4 ปีเต็มเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่เขามีเพียงไม่กี่เดือนที่จะต้องแสดงให้ประชาชนเห็นว่า เขาสามารถคุมเกมได้จริง ถ้าทำได้ เขาจะได้ความเชื่อมั่น ได้แรงหนุนให้ไปต่อ แต่ถ้าทำไม่ได้ ภายในไม่กี่เดือน เก้าอี้นี้อาจจะหายไป พร้อมชื่อของพรรคที่อาจถูกลืมไปจากแผนที่การเมืองไทย เก้าอี้ไฟกับเงาในอดีต เราต้องไม่ลืมว่าก่อนหน้านี้มีนายกหลายคนที่คิดว่า เก้าอี้ทองจะทำให้ตัวเองมั่นคง แต่สุดท้ายกลายเป็นเหยื่อของไฟการเมือง บางคนถูกประท้วงจนต้องลาออก บางคนถูกศาลตัดสินจนพ้นตำแหน่ง แม้มีอำนาจในมือ แต่ก็ถูกกระแสประชาชนกดดัน จนต้องออกไปอย่างเงียบๆ นี่คือเงาที่อนุทินหนีไม่พ้น และมันกำลังลอยวนอยู่รอบเก้าอี้ไฟตัวนี้ แล้วอนุทินจะทนไฟได้ไหม คำถามใหญ่คือ เขาจะนั่งบนเก้าอี้ไฟนี้ได้กี่นาน จะทนร้อนได้พอจนแปรเปลี่ยนไฟให้กลายเป็นพลังผลักดัน หรือจะถูกไฟเผาจนสลาย หายไปจากเวทีการเมืองเร็วกว่าที่ใครคาดคิด พี่น้องครับ การเป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่ใช่การได้ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ทองคำแต่คือการนั่งอยู่บนกองไฟที่พร้อมจะลุกโชนทุกวินาที และวันนี้อนุทินกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่า เขาคือคนที่จะทนไฟได้หรือไม่
ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึง ถ้าอนุทินเอาอยู่ เขาจะได้ต่ออายุการเมือง แต่ถ้าพลาดหลังจากนี้ 4 เดือน เขาอาจจะหายไปจากเวที พี่น้องครับ การเมืองไทยไม่เคยใจดีให้เวลาใครนานๆ แม้คุณจะขึ้นนั่งเป็นนายกได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ เวลาก็พร้อมจะหั่นคุณทิ้ง สำหรับอนุทิน วันนี้เขาไม่ได้มีเวลา 4 ปีเต็มเหมือนในตำรา แต่เขามีเวลาแค่ 4 เดือนแรก เพื่อพิสูจน์ให้ทั้งประเทศเห็นว่าเขาเอาอยู่ ทำไม 4 เดือนแรกถึงสำคัญที่สุด เพราะนี่คือช่วงฮันนีมูนทางการเมือง ที่ประชาชนยังให้โอกาส ยังรอดูผลงาน ถ้าทำได้จริง คะแนนนิยมจะพุ่ง ถ้าพลาด ความเชื่อมั่นจะหายไปอย่างรวดเร็ว และพรรคอาจจะพังทั้งยวง 4 เดือนแรกนี่แหละครับ คือตัวชี้ชะตาว่า อนุทินจะเป็นผู้นำที่ไปต่อ หรือแค่เงาในประวัติศาสตร์การเมืองไทย สิ่งที่อนุทินต้องพิสูจน์ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ต้องมีท่าทีชัดเจน ไม่ลังเล ไม่ปล่อยให้สังคมสงสัยว่าเราเสียเปรียบ MOU 43-44 ต้องแสดงออกว่าไทยมีจุดยืน ไม่ใช่ยอมตามเกมใครง่ายๆ เศรษฐกิจและปากท้อง ประชาชนต้องเห็นผลลัพธ์ เช่น ค่าครองชีพถูกลง ค่าไฟลดจริง ข้าวของจับต้องได้ การเมืองภายในต้องคุมเสียงในสภาให้ได้ ไม่ให้แตก ไม่ให้มีภาพนายกที่ไม่มีเอกภาพ ถ้าเอาอยู่ก็ต่ออายุการเมือง ถ้าอนุทินทำได้ใน 4 เดือนแรก เขาจะถูกมองว่าเป็นนายกของประชาชน ที่เอาจริงไม่ใช่แค่ตัวแทนพรรค พรรคภูมิใจไทยจะไม่ใช่แค่พรรคกลางๆอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นพรรคขั้วอำนาจที่ต่อกรกับพรรคใหญ่ๆได้ เสียงสนับสนุนจะไหลเข้ามาทั้งจากประชาชน และจากนักการเมืองที่อยากอยู่ข้างผู้ชนะ พูดง่ายๆ จากนักการเมืองที่เคยถูกมองว่าเป็นแค่ตัวเสริม จะกลายเป็นแกนหลักของการเมืองไทยทันที แต่ถ้าอนุทินทำพลาดใน 4 เดือนแรก ปัญหาชายแดนบานปลาย คนไทยจะหันกลับมาด่าว่า บอกไม่เสียแม้แต่นิ้วเดียว แล้วสุดท้ายเสียทั้งตารางกิโล MOU ไม่คืบจะถูกตีว่าไม่มีของ แค่พูดแต่ทำไม่ได้ เศรษฐกิจไม่ดีขึ้น คนไทยจะรู้สึกทันทีว่า นายกคนนี้ไม่ต่างจากที่ผ่านมา ภายในพรรคแตก สัญญาณล่มสลายจะชัดเจน และเมื่อถึงจุดนั้นไม่ใช่แค่เก้าอี้นายกที่สั่นสะเทือน แต่คือชื่อของอนุทินและพรรคภูมิใจไทย ที่จะหายไปจากประวัติศาสตร์เหมือนไม่เคยมีอยู่ พี่น้องครับ คนไทยไม่ได้อยากฟังคำสวยหรูแล้ว แต่คนไทยอยากเห็นผลงาน และอยากเห็นเร็วด้วย 4 เดือนนี้จึงไม่ใช่เวลาสำหรับคำพูด แต่เป็นเวลาสำหรับการพิสูจน์ และนี่แหละครับที่ทำให้เก้าอี้นายกของอนุทิน กลายเป็นเก้าอี้เดิมพันชีวิตการเมือง จะอยู่ต่อหรือหายไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับช่วงเวลาสั้นๆ เท่านี้เอง ดังนั้น หัวข้อนี้คือเกมแห่งชีวิต ถ้าอนุทินเอาอยู่ เขาจะได้ต่ออายุการเมือง และอาจยืนยาวเป็นนายกหลายสมัย แต่ถ้าพลาดแม้แต่ก้าวเดียว อีกไม่เกิน 4 เดือน เก้าอี้นี้อาจจะกลายเป็นเพียงเถ้าถ่านที่เผาอนาคตของเขา และพรรคทั้งพรรคให้หายวับไปจากเวทีไทย
ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงจากฮีโร่จะกลายเป็นตัวตลก พี่น้องครับ การเมืองมันโหดร้ายตรงนี้แหละ เมื่อวานคุณอาจถูกยกย่องเป็นฮีโร่ แต่พรุ่งนี้คุณอาจถูกลากลงมาเป็นตัวตลกได้ทันที เส้นทางของฮีโร่ ตอนอนุทินประกาศว่าจะไม่ยอมเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียว เสียงเชียร์ดังลั่นไปทั่วประเทศ คนบอกว่านี่แหละนายกที่เรารอคอย คนไทยหลายคนเชื่อว่า เขาคือฮีโร่ที่จะปกป้องชาติ เหมือนนักรบที่ถือธงยืนอยู่หน้ากำแพงไม่ยอมให้ใครข้ามเข้ามา ภาพลักษณ์ตรงนี้ทำให้เขากลายเป็นความหวัง เป็นตัวแทนความภาคภูมิใจของประชาชน แต่เส้นทางของตัวตลกอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่พี่น้องครับ อย่าลืมว่าความหวังที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมความคาดหวังที่มหาศาล ถ้าเขาทำไม่ได้จริง ถ้าเรื่องชายแดนบานปลาย ถ้า MOU ไม่คืบ คนที่เคยยกย่องจะกลายเป็นคนที่ตะโกนด่าดังที่สุด จากฮีโร่ที่ถูกยกขึ้นสูง จะกลายเป็นตัวตลกที่ถูกทิ้งลงต่ำกว่าทุกคน นี่คือเส้นบางๆของการเมืองไทย ที่นักการเมืองหลายคนเคยเจอมาแล้ว บางคนเคยถูกยกเป็นผู้นำประชาธิปไตย แต่สุดท้ายถูกตราหน้าว่าเป็นเผด็จการ บางคนเคยถูกยกเป็นมือสะอาด แต่สุดท้ายกลายเป็นสัญลักษณ์ของคอร์รัปชัน และบางคนเคยได้เสียงเชียร์ดังที่สุด แต่สุดท้ายเงียบหายไป เหมือนไม่เคยมีตัวตน เรามาดูภาพจำของสังคมกันครับ การเมืองไทยไม่ได้วัดกันที่ตำแหน่ง วัดกันที่ภาพจำที่เหลือไว้ ถ้าอนุทินทำได้ เขาจะถูกจำเป็นผู้นำที่กล้าหาญไม่ยอมเสียแผ่นดิน แต่ถ้าเขาล้มเหลว ภาพจำที่เขาจะอยู่ตลอดไปคือ นายกที่พูดแรงแต่ทำไม่ได้ และพี่น้องครับ ภาพจำมันอยู่ยาวกว่าตำแหน่ง เพราะตำแหน่งอาจมีแค่ 4 ปี แต่ภาพจำอาจอยู่ในหัวคนไทยไปอีกหลายสิบปี ตัวตลกตัดสินโดยประชาชน ไม่ใช่สภา ไม่ใช่ต่างประเทศ แต่คือประชาชน เพราะสุดท้ายแล้ว เสียงของคนไทยทั้งประเทศจะเป็นคนตัดสินว่า อนุทินคือฮีโร่ที่เราภูมิใจ หรืออนุทินคือนายกที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์ ดังนั้นหัวข้อที่ 7 นี้คือคำเตือนแรงที่สุด เส้นทางจากฮีโร่ไปเป็นตัวตลก มันไม่ได้ห่างไกล และอนุทินกำลังเดินอยู่บนเส้นทางนั้นทุกวินาที ถ้าเขาเดินถูก เขาจะได้ยืนบนยอดสูงสุดของการเมืองไทย แต่ถ้าเดินพลาดเพียงก้าวเดียว ทั้งประเทศจะจดจำว่าเขาคือฮีโร่ที่กลายเป็นตัวตลก ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึง นี่ไม่ใช่ MOU แต่มันคือเกมวัดใจครั้งใหญ่ที่สุดของการเมืองไทยในรอบหลายสิบปี พี่น้องครับ หลายคนฟังคำว่า MOU อาจรู้สึกว่า เออ ก็แค่เอกสารราชการ เซ็นไปเซ็นมาเหมือนสัญญาที่เราเคยเห็นบ่อยๆ แต่จริงๆ แล้ว MOU ที่ว่านี่ มันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ แต่มันคือเกมวัดใจครั้งใหญ่ที่สุดของการเมืองไทยในรอบหลายสิบปี MOU เท่ากับเอกสารที่เดิมพันด้วยดินแดน MOU 43 พรมแดนบนบก MOU 44 พื้นที่ทางทะเล สองฉบับนี้คือสิ่งที่ค้ำคอรัฐบาลไทยมานานกว่า 20 ปี และวันนี้มันถูกโยนกลับมาบนโต๊ะของนายกคนที่ชื่ออนุทิน การจะคงไว้คือการบอกว่าเรายอมรับกติกาเดิม การจะเปลี่ยนหรือยกเลิก ก็คือการบอกทั้งโลกว่า ไทยพร้อมลุกขึ้นสู้ นี่ไม่ใช่แค่การเจรจา แต่มันคือการวัดใจว่าไทย จะเป็นฝ่ายยอมตามหรือยืนหยัดสู้ อย่าคิดว่ามีแค่ต่างประเทศที่รอดู ในประเทศเอง ประชาชนก็จับตาเช่นกัน คนไทยอยากเห็นรัฐบาลที่ชัดเจน ไม่พูดกำกวม ไม่ลังเล ถ้าอนุทินคง MOU ที่เสียเปรียบ เขาจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนอ่อน แต่ถ้าเขากล้าพูดว่า ยกเลิก เขาจะถูกยกย่องว่าเป็นผู้นำที่กล้า เพราะฉะนั้น MOU ไม่ใช่เอกสาร แต่มันคือกระจกสะท้อนความเป็นผู้นำของอนุทินต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศ ถ้าไทยเดินหน้ายกเลิก MOU 44 จริง ๆ เวทีโลกจะมองว่าไทยกล้าแตกหัก ฝ่ายที่เชียร์เราจะบอกว่านี่คือไทยที่ปกป้องอธิปไตย ฝ่ายที่ไม่พอใจจะมองว่าไทยกำลังทำให้ภูมิภาคปั่นป่วน และอย่าลืมว่าประเทศใหญ่ ๆ ที่อยากได้พลังงานตรงนี้ เช่น จีนและสหรัฐก็พร้อมจะเข้ามาเล่นเกม เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เกมของสองประเทศแล้ว แต่มันคือเกมที่ทั้งโลกกำลังจับตา วัดใจอนาคตการเมืองของอนุทิน พี่น้องครับ ทุกครั้งที่เขาพูดถึง MOU เขาไม่ได้พูดกับกัมพูชาอย่างเดียว แต่เขากำลังพูดกับคนไทยทั้งประเทศว่า ผมคือผู้นำที่ไม่ยอมเสียแม้แต่นิ้วเดียว ถ้าเขาทำได้จริง อนาคตการเมืองของเขาจะเปิดกว้าง แต่ถ้าพูดแล้วทำไม่ได้ เขาจะกลายเป็นตัวอย่างที่คนรุ่นหลังเอาไว้สอนว่า นี่แหละ นายกที่สอบไม่ผ่านเกมวัดใจ ดังนั้นหัวข้อที่ 8 นี้คือการย้ำชัดว่า MOU ไม่ใช่แค่เอกสาร แต่มันคือเกมวัดใจ วัดใจประชาชนว่าจะเชื่อมั่นหรือไม่ วัดใจเวทีโลกว่า ไทยจะยืนตรงหรือก้มหน้า และวัดใจอนุทิน ว่าเขาจะเป็นผู้นำที่ผ่านด่านนี้ หรือหยุดอยู่แค่ตรงนี้ครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึง ชายแดนไทยกัมพูชา สงบจริงหรือแค่ก่อนพายุใหญ่ พี่น้องครับ เวลานี้ถ้ามองไปที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา บรรยากาศดูเหมือนสงบ ไม่มีเสียงปืน ไม่มีควันไฟ ไม่มีทหารเดินสวนสนามเผชิญหน้าแบบเมื่อก่อน แต่ถามจริงหรือ นี่คือความสงบจริง หรือมันคือความเงียบก่อนพายุใหญ่จะถล่ม ภาพที่เห็นกับความจริงที่ซ่อนอยู่ ชาวบ้านตามแนวชายแดนยังใช้ชีวิตปกติ ทำไร่ทำนา ค้าขาย แต่ในความเป็นจริงทหารสองฝ่ายยังคงจับตากันทุกฝีก้าว มีการลาดตระเวนเข้ม มีการสร้างรั้วสร้างแนวกันใหม่ และยังมีข่าวลือหนาหูว่ากัมพูชาขยับขยายแนวอยู่เงียบๆ ดังนั้นความสงบที่เห็นมันอาจไม่ใช่ความสงบแท้จริง แต่มันคือการซ่อนความตึงเครียดไว้ใต้พรม สัญญาณของพายุ อย่าลืมว่า MOU 4344 กำลังถูกหยิบขึ้นมาใหม่ ทุกครั้งที่มีการพูดถึงเอกสารนี้ มันคือการสะกิดแผลเก่า แล้วประวัติศาสตร์ชายแดนไทยกัมพูชาก็สอนเรามาหลายครั้งแล้วว่า ความเงียบมักเป็นแค่ช่วงพักก่อนเสียงปืนจะดังขึ้นอีกครั้ง แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรคำถามคือ อนุทินจะทำให้ความสงบครั้งนี้ยืนนานได้จริง หรือจะปล่อยให้มันกลายเป็นพายุใหญ่ที่ซัดทั้งรัฐบาลและประเทศไปพร้อมกัน ดังนั้นความสงบที่เราเห็นอาจไม่ใช่สันติภาพถาวร แต่มันอาจเป็นแค่เงียบก่อนพายุ และถ้าพายุลูกนี้เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่ชายแดนที่สั่นสะเทือน แต่ทั้งประเทศไทยจะต้องเผชิญหน้ากับมันไปพร้อมกันครับ
พี่น้องครับ เราเดินทางกันมาไกลแล้วนะ จากวันที่อนุทินก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 จนถึงวันนี้ที่เขาถูกท้าทายด้วยเรื่องชายแดน MOU 4344 การเมือง อนาคตประเทศ แต่สุดท้ายแล้วคำถามใหญ่ที่สุดมันไม่ได้อยู่ที่ตัวอนุทินคนเดียว แต่มันอยู่ที่คนไทยทุกคนครับ เราต้องการผู้นำแบบไหน เราต้องการนายกที่พูดเพราะๆเพื่อให้ต่างชาติมองว่าเราเป็นมิตร หรือเราต้องการนายกที่พูดแรงๆ พร้อมจะทุบโต๊ะ เพื่อบอกว่าไทยไม่ยอมถอยแม้แต่นิ้วเดียว ระหว่างภาพลักษณ์บนเวทีโลกกับความมั่นคงของแผ่นดิน เราจะเลือกอะไร เราจะเอาอนาคตแบบไหน ถ้า MOU 4344 ถูกคงไว้ อาจทำให้บรรยากาศดูสงบ แต่ไทยอาจเสี่ยงประโยชน์ระยะยาว ถ้ามันถูกยกเลิก ไทยอาจเจอความตึงเครียด แต่ก็มีโอกาสปกป้องทรัพยากรของเราเอง นี่คือเกมวัดใจ แต่ไม่ใช่เกมของอนุทินคนเดียว มันคือเกมของคนไทยทั้งประเทศ เดิมพันไม่ได้มีแค่เก้าอี้นายก พี่น้องครับ อย่าคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของอนุทิน เพราะถ้าเขาทำพลาด มันไม่ใช่แค่เก้าอี้นายกที่ร้อน แต่มันคือความมั่นคงของชาติ ดินแดน ทะเล พลังงาน เศรษฐกิจ และอนาคตลูกหลานเรา คำถามที่คนไทยต้องตอบ ดังนั้นหัวข้อที่ 10 นี้ ไม่ใช่การสรุป แต่คือการทิ้งคำถาม คุณเชื่อไหมว่าอนุทินจะเอาอยู่ และกลายเป็นผู้นำที่ยืนยาว หรือคุณคิดว่าเขาจะพลาดและกลายเป็นเพียงแค่นายกที่ผ่านเข้ามา แล้วก็หายไป และที่สำคัญที่สุด คุณคิดว่าประเทศไทยควรเลือกทางไหน พี่น้องครับ อนุทินอาจพูดว่าไม่ยอมเสียแม้แต่นิ้วเดียว แต่คำถามคือ แล้วคนไทยล่ะพร้อมจะยืนหยัดไปกับเขาไหม เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นฮีโร่หรือศูนย์ ไม่ว่าจะอยู่หรือหายคำตอบมันไม่ได้อยู่แค่ในมือของอนุทิน แต่มันอยู่ที่เสียงของพวกเราทุกคนครับ